วันที่ ยี่สิบ ธันวาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบนาฬิกา ณ ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงคุ้งบางกะเจ้า ตำบลบางยอ อำเภอพระประแดง จังหวัดสมุทรปราการ นายศุภมิตร ชิณศรี ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ มาเป็นประธานเปิดโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามมกุฎราชกุมาร ครั้งที่หนึ่ง โดยมีนายโชติพงศ์ เปล่งวิทยา นายอำเภอพระประแดง นายสมปองรัศมิทัต กำนันตุ้ม นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางยอ พร้อมนายมนตรีเรืองพันธ์เกษตรจังหวัดสมุทรปราการ กล่าวให้การต้อนรับตามที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ โดยกรมส่งเสริมการเกษตรได้กำหนดจัดโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์ ต่อเนื่องเป็นประจำทุกปีปีละสี่ครั้ง โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ทุกหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องภายในจังหวัด ร่วมให้บริการความรู้วิชาการด้านการเกษตรและอื่นๆแก่เกษตรกรและประชาชนในรูปแบบเชิงรุก จัดให้มีการให้บริการถึงในระดับพื้นที่ จังหวัดสมุทรปราการ ได้กำหนดจัดงานโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ โดยบุคคลเป้าหมายที่จะให้บริการประกอบด้วย เกษตรกรประชาชนและเจ้าหน้าที่รวมประมาณ สองร้อย รายสำหรับกิจกรรมภายในงานประกอบด้วยการให้บริการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ การจัดนิทรรศการการสาธิตของหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ การให้บริการด้านสุขภาพและการให้บริการของหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องการจัดงานครั้งนี้ได้รับความร่วมมืออย่างดียิ่ง จากหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ กระทรวงมหาดไทย กระทรวงสาธารณสุข กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม องค์การบริหารส่วนตำบลบางยอ พร้อมด้วยหน่วยงานและส่วนราชการที่เกี่ยวข้องทั้งภาครัฐและภาคเอกชน ในจังหวัดสมุทรปราการ
โครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ ในพระราชานุเคราะห์สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามมกุฎราชกุมารนะครับ ก็รู้สึกยินดี นะครับที่ได้มา พระประแดงอีกครั้งหนึ่ง นะครับผมมาพระประแดงครั้งแรกปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นะครับก็สิบเจ็ดปีที่แล้ว แล้วก็อยู่พระประแดงห้าปี หลังจากนั้นก็ไปเป็น นายอำเภอที่แม่ฮ่องสอนฮะอำเภอสบเมย ไปอยู่แม่ฮ่องสอนอีกสามปี นะครับก็อยากจะบอกพวกเราว่า นะครับด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทั้งรัชกาลที่เก้าและก็รัชกาลที่สิบ นะครับที่ได้ นะครับ มีพระมหากรุณาธิคุณกับ ชาวคุ้งบางกะเจ้าทุกคน นะในการที่ นะครับอยากจะให้พวกเราเนี่ยได้อยู่กับธรรมชาติ เงินสะสมกิน
อ่า นี่แหละได้พรีเซนเตอร์แล้ว
กสมเงินเดือนเท่าไหร่แล้วเนี่ย แค่นี้ก็เมาจะแย่อยู่แล้วนึกว่าจะแนะนำว่าตอนนี้ประกันสังคมได้ย้ายครับสวัสดีครับ ของอำเภอหรือของ
ลองชิมครับแล้วก็วิจารณ์ว่ารสชาติยังไงครับกับกาแฟ กับน้ำตาลธรรมดา
กันเลยอ่ะ เข้ามาเจอโซดาก่อนเลย
สนับสนุนจากป้าแมวนะครับ ป้าแมวเราใจดีตลอดเลยนะครับ ก็มอบอาหารกลางวันนะครับ สนับสนุนกิจกรรมโครงการนี้ด้วยครับอำนวยความสะดวกทุก ๆ เรื่องเลยนะครับ ตั้งแต่เรื่องตั้งแต่เข้ามาเลยนะครับ เรื่องที่จอดรถเรื่องต่างๆนะครับอำเภอพระประแดงนะครับ แล้วก็ ทางกลุ่มป้าแมวนะครับ สั้นแล้วนะ
อยู่ไหนผมแดง
นะครับ แต่ของยังมีเยอะนะต่อคิวได้ตลอดนะครับ วันนี้ทาง พาณิชย์จังหวัดนะครับ จับมือกัน
แล้วไม่ใช่
อย่านะของผมนะ อย่านะ ต้องเคลียร์ให้ดีนะเคลียร์ไม่ดีไม่ได้ออกเลย